กาลครั้งหนึ่งนะที่ม.ปลายปี54ถึงปี57ไง สวัสดีครับเพื่อนๆเข้าสู่รายการ SMAT5 Diary ตอนที่ 9 กับเหตุการณ์วันที่ 3 กุมภาพันธ์ ปี 2557 ครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่โรงเรียนของเราครับ หน้าอาคาร 3 อาคาร C อุปกรณ์ครับ ซึ่งช่วงนี้นะครับก็เพิ่งผ่านพ้นไปเมื่อวันเสาร์นั่นเอง คือการประกาศผลสอบ GAT PAT ครั้งที่ 1 ครับ แน่นอนครับว่าหลายคนคงจะภาคภูมิใจในคะแนนแต่อีกหลายคนก็คงจะเศร้าเสียใจนิดนึงนะ ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเราไม่ได้ผิดหวังกันแค่ครั้งเดียวชีวิตนี้มีอะไรให้ผิดหวังเยอะแยะ และที่สำคัญ เราจะมัวเอาเวลาไปผิดหวังจมอยู่กับความผิดหวังนะครับ ความสุขรอเพื่อนๆอยู่กับ SMAT5 Diary ตอนที่ 9 3 กุมภาพันธ์ ซึ่งเป็นวันจันทร์ของการเรียนม.ปลาย วันสุดท้ายครับ บรรยากาศที่ห้องในวันนั้นมีอะไรบ้างเกิดอะไรขึ้นไปชมกันเลยดีกว่าครับ อาจารย์สวัสดีครับ จ๋า มีเขาก็สอบสองคนเอง สวัสดีครับเพื่อนๆ เข้าสู่รายการ SMAT Diary ตอนที่ 9 ครับสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายของการมาเรียนแล้วนะครับ ตอนนี้ก๊อตก็กำลังเดินไปช็อปกับพลอยไอซ์แล้วก็หัวโตครับ ครับทุกคนหิวข้าวมากเลย วันนี้มีอะไรพิเศษมั่งติดตามชมรายการของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ และตอนนี้ครับทุกคนก็กำลังนั่งคุยกันรออาจารย์เข้าเรียน วันนี้เป็นวันจันทร์สุดท้ายแล้วของการเรียนม.ปลายครับ ซึ้งมาก แล้วดูมอสครับมอสเมื่อวานนี้ครับเอ้ยเมื่อวานนี้มอสโพสต์ status ครับ
เจอรักแรกพบนี่
เด็กสุโขทัยใช่ไหม
เฮ้ยสองเฮ้ยเสร็จยังเฮ้ยเสร็จยัง
เสร็จยัง
เฮ้ย
เฮ้ยยัง กูยังไม่ได้ใส่โจทย์อะไรเลยอะ
เฮ้ยใครเขาใส่กันเนาะกูก็ไม่มีใส่กูบ่นเลยกูบ่นละข้อสองข้อ
คนก็พูดเกี่ยวกับฟิสิกส์นะครับ ซึ่งต้องส่งในสัปดาห์ประมาณสัปดาห์นี้นะครับก็แต่ละคนก็เครียดกัน
เฮ้ยไม่ใช่
อะไร
ยังไม่มึงปีไม่ได้อะ
นี่ก็ออยนะครับ เติ้ลมาแล้วครับเติ้ล
ตอนมีเพลงจะร้องให้เพื่อนฟังไหม
เก็บรอยยิ้มฉันไว้ในใจ
คนที่ไอ้มอนบอก
กู
กูไม่ได้ทำ
ไอ้มอนบอกไอ้บอกไอ้มอนบอกสองกูไม่มีอารมณ์ทำข้อสอบเลยว่ะ
เอ้ย
เฮ้ยบ้า
เราไม่ยอม
ไอ้สองทำข้อสอบได้อ่ะ
เออทำสเปซใช่ไหม
ทำข้อสอบได้อ่ะ
ฉันโดน
พาเชื่อมโยงอ่ะกูว่ามีสิทธิ์เต็ม
ไฟไวรัสศิลปะ
เสียพวกหายหมดทั้งแฟลชไดรฟ์
เมื่อวานเขาถามไอ้มุกอะมุกเป็นไงบ้างบอกว่ายากว่ะมากถึงมากที่สุดกูทำไม่ได้เลย
ไอ้มอสบอกน่าจะขอเฟซมากูบอกให้มึงไปขอก็ไม่ขอไอ้เหี้ย
มอเด็กที่ไหน
มอสมีอะไรจะบอกเด็กคนนั้นไหมครับ
โอ้ไทยวะ
เฮ้ยไม่เอา
บอกไม่มีสมาธิเราก็สอบมาละ
ไม่รู้เรื่อง
เมื่อมันมีทั้ง subject มีทั้ง verb ตรงนี้เมื่อจะมีทั้ง subject มีทั้ง verb ตรงนี้เรามีประโยค main clause แล้ว สิ่งที่หายไปคือ subordinate clause subordinate clause ก็ต้องมีตัวเชื่อมวางอยู่ข้างหน้าเช่น as เป็นตัวเชื่อมได้ในขณะ
ไม่รู้จะว่าอะไรเลยถนัด
เออถนัดครับไปฟังทุกคนฟัง
สวัสดีครับ ผมชื่อนายพวิลาโพนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องคาราโอเกะครับ คาราโอเกะนี่คนทุกคนรู้จักดีเลยครับ คือเวลาเราเครียดเนี่ยเราแบบอยากระบายกับใครสักคนอยากตะโกนดังๆเราจะทำไงครับ ต้องร้องเพลงครับ เราต้องไปร้องเพลงแล้วอยากร้องเพลงเราต้องร้องเพลงมันๆครับ ไปในห้องที่แบบเป็นส่วนตัวไม่ต้องอายใครไปร้องก็อย่างเช่น มันจะมีร้านคาราโอเกะเยอะเลยครับไม่ว่าจะเป็นในห้างหรือตามที่เป็นร้านคาราโอเกะโดยเฉพาะเลยครับ แล้วก็มีตู้คาราโอเกะเราอยากร้องเพลงอะไรแล้วก็พิมพ์เข้าไปว่าเพลงนั้นเพลงนี้มีหลายแนว
เพลงอะไรร้องให้ฟังหน่อยสิ เพื่อนอาจจะร้องไม่เป็น
คือแบบผมเป็นคนชอบพวกดนตรีอยู่แล้วครับผมชอบเล่นดนตรีชอบร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเกิด ผมว่างๆเนี่ยอยากไปกับเพื่อนอย่างเงี้ยไปเดินตามห้างบางทีผมก็แวะเข้าร้านคาราโอเกะครับแบบไปร้องเพลงกันไปแข่งกันว่าแบบบางร้านคาราโอเกะนะครับก็จะมีไอ้หน้าจอคะแนนเสียงครับแบบว่า สมมติใครร้องดีปุ๊บคะแนนมันก็จะขึ้นเยอะครับ ครับเวลาเราเข้าไปก็ไปกับเพื่อนนะครับแล้วก็ไปแข่งร้องกันว่า
อาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนผมนะครับวันนี้ก็ผมนายชินกิจจาดมีนะครับม.6/1 และที่2ครับจะมาพูดสดเรื่องตู้เย็นนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น มนุษย์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอยู่วัยไหนก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเด็ก วัยรุ่นหรือผู้ใหญ่หรือคนชรานะครับ ย่อมต้องได้รับ สารอาหารทุกวันนะครับ เพื่ออยู่ กินตู้เย็นรอนะครับซึ่ง สารอาหารตัวเนี้ย มันจะอยู่ในพวกผักผลไม้ด้วยครับ และผักผลไม้เนี่ยการที่เราจะเก็บมันไว้ให้มีสารอาหารอยู่ได้นะครับเราก็ต้องเก็บในตู้เย็นครับที่เย็นๆเพื่อที่จะให้รักษาคงสภาพของวิตามินอะไรต่างๆไว้ได้นะครับ
นั่นไง
เพื่อที่เราจะเก็บไว้กินได้ในภายหลังครับเป็นประโยชน์ต่อเรานะครับ ซึ่งตู้เย็นเนี่ยเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ ไม่กินไฟครับรุ่นใหม่จะไม่กินไฟนะครับ แต่ถ้ารุ่นเก่าๆอย่างมีงานวิจัยพบว่า ถ้าเกิดว่าตู้เย็นมากกว่า10อายุมากกว่า10 ปีนะครับเขาบอกว่าควรจะเปลี่ยนได้แล้วครับเพราะจะกินไฟ รุ่นใหม่ๆนี่จะประหยัดไฟมากกว่านะครับ อย่างเบอร์5อะไรเงี้ยครับ
ไอ้กูต่อยตีนด้วย
เรื่องอะไรครับตีน
บอกเอง เดี๋ยวก็จะบอกเอง
กราบสวัสดีอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมนายกิติพัชวงศ์เลขที่16ห้องม.6/1ครับ เราก็ทราบกันดีว่ายุคสมัยนี้เป็นยุคสมัยของสมาร์ทโฟน สมาร์ทโฟนจะพบกันได้ Apple ที่เห็นอยู่หรือซัมซุงเราก็จะเลือกกันไปหรือไม่ก็ที่ล่าสุดที่ตกไปแล้วอะไรนะที่เขาชอบใช้กัน
แบล็คเบอร์รี่
แบล็คเบอร์รี่ครับที่ตกยุคกันไปแล้ว แล้วก็จะดูว่าสมัยนี้ก็เป็นการแข่งขันระหว่างซัมซุงของซัมซุงครับแล้วก็แอปเปิลของอะไรนะแอปเปิลนะครับทั้งสองเนี้ยก็จะเป็นแข่งกันเป็นตลาดของเทคโนโลยีที่เป็นเทคโนโลยีดิจิตอลของสมาร์ทโฟนต่างฝ่ายต่างก็จะพยายามที่ทำให้มันเล็กลงและหนาใหญ่และก็มีขนาดที่กว้างขึ้นในการมองเห็น แล้วก็สมควรที่จะเลือกซื้อโทรศัพท์ที่เหมาะสมกับตัวเรา อย่างเช่นสมมุติว่าตัวใหญ่ อย่างเงี้ยครับสมมติคนตัวใหญ่ๆเงี้ยใช้สมาร์ทโฟนรุ่นเล็กๆอย่างเงี้ยมันก็คงจะจับไม่ถนัดมือ เพราะฉะนั้นเราจึงเลือกสมาร์ทโฟนที่เหมาะสมกับตัวเรา จากการที่ว่า วิเคราะห์ว่าเราเป็นคนทำงานแบบไหนแบบถ้าเกิดทำงานแบบ หามของอย่างเงี้ย ทำงานที่เกี่ยวกับน้ำอย่างเงี้ยใช้สมาร์ทโฟนมันคงจะไม่เหมาะก็คงใช้โทรศัพท์รุ่นอื่นที่ไม่ใช่สมาร์ทโฟนแต่ถ้าเกิดเป็นคนทำงานแบบ เป็นคนทำงานแบบเทคโนโลยี หรือพวกนักธุรกิจก็ต้องมีการนัดหมายหรือการ เจรจาการคุยกันที่เหมาะสม หรือต้องใช้ Skype ในการคุยกัน เพราะฉะนั้นจำเป็นต้องใช้สมาร์ทโฟนเป็นหลัก
คล้ายใครครับคล้ายใคร
นัทนนท์อ่ะ
กับใครครับ
กับชินกฤษ
พี่น้องครับ น้องกันหน้าก็เหมือนกัน หน้าก็เหมือนกันนะครับ
นี่
เขินเขิน
ครับกล่าวเรียน
ตัวไม่เรียบร้อยไปใหม่ เดี๋ยวภาพออกไปไม่เรียบร้อย
อ่า
มันจะได้มีเวลาคิด
ครับกราบเรียนอาจารย์ที่เคารพ และสวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ วันนี้ผมนะครับถนนนิโชติจะมาพูดฉับพลันในหัวข้อคอมพิวเตอร์นะครับ ครับในปัจจุบันของเรานะครับ สิ่งรอบๆตัวเราเนี่ยมองไปไหนก็จะมีแต่โทรศัพท์มือถือครับอย่างแรกและที่ทุกคนต้องมีปฏิเสธไม่ได้ครับว่าไม่มีอย่างเด็กป.1 เนี้ยโครงการรัฐบาลมาแล้วแท็บเล็ตป.1 ก็แสดงว่าตั้งแต่เราเกิดมานะครับในสมัยนี้นะครับคอมพิวเตอร์จะเข้ามามีบทบาทในชีวิตเราเป็นอย่างมากนะครับ ซึ่งไอ้เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับ จะมีทั้งข้อดีและข้อเสีย มันอยู่ที่เราครับว่าจะใช้ไปในทางไหน เพราะว่าเทคโนโลยีเนี่ยครับ มันจะเป็นแหล่งข้อมูลที่ใหญ่ที่สุดในโลก
แก้ผ้าแล้วก็ชงกาแฟ
หยอกแก้ชง
แย่
เออ
เข้าใจแล้วครับ
แม่ดูสิอย่างนี้ใช้ในทางที่ผิดไหมเนี่ย จะให้มันสนุกสนานรื่นเริงเหรอ ไหนละคุณยังไม่ได้ดูเลย
โอ้
เอาแล้วคุณดู
เปล่า
โอเค
กราบสวัสดีอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมนายธนยศ มีสาเลขที่
เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะคะถ้ากราบสวัสดีเนี่ยส่วนใหญ่เอามาใช้กันในทางที่ผิด ถ้าครูก็ใช้กราบเรียน คุณครูหรืออาจารย์ที่เคารพแล้วแต่นักเรียนเนี่ยก็ใช้สวัสดีนักเรียนอะไรไปเลยเพื่อนนักเรียนอย่าใช้กราบสวัสดีรวมกัน นะคะกราบเรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆ
กราบเรียนคุณครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมนายธนยศ มีสาเลขที่7ครับ ในปัจจุบันนะครับ ชีวิตของพวกเรานี้จะพบกับเทคโนโลยีต่างๆมากมายครับแต่เทคโนโลยีที่เรารู้จักกันมาตั้งแต่เด็กครับ เป็น จอแก้วที่อยู่ในบ้านเราครับไม่ว่าจะเป็น จอแก้วที่ถ่ายทอดภาพต่างๆไม่ว่าภาพสีหรือภาพขาวดำครับที่เราเรียกมันว่าโทรทัศน์
เพื่อนทุกคนครับวันนี้ผมนายกิติสุรัตนากรเลขที่1วันนี้จะมา พูดเรื่อง ดาราที่ชื่นชอบนะครับ
ใช่ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกว่า
คนแรกที่ผมชื่นชอบก็คือ จิรายุนะครับ ซึ่งเป็นรุ่นพี่ของพวกเราครับเคยเรียนที่โรงเรียนพิจิตรพิทยาคมมาก่อนแล้วก็ได้เป็นดาราซึ่งผมก็เคยดูเรื่องที่เขาแสดงครับก็แสดงได้ถึงเป็นเรื่องแรกๆก็ยังแสดงได้ดี ดูเป็นธรรมชาติไม่ติดขัด ผมก็คิดว่าเขาต้องมีความพยายามอย่างมากในการท่องบทแล้วก็ ตอนนั้นเขาก็ต้องเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยก็ต้องมีความรับผิดชอบต่องานต่อการเรียนไม่ทำให้การเรียนเสียหาย แล้วเขาก็ยัง ย้ายไปอยู่ที่กรุงเทพกับพ่อแม่ด้วยนะครับซึ่งสิ่งนั้นก็เป็นการตอบแทนพ่อแม่ เป็นการแสดงความกตัญญูต่อพ่อแม่ที่ทุกคนควรกระทำครับ คนต่อไปครับก็คือ
เฟิร์น
พิมพ์ชนก ครับก็ผมเคยดูเรื่องสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักนะครับ เรื่องนี้เขาแสดงดีมากครับจาก เรื่องแรกก็จะเป็นเด็กธรรมดาที่ดูไม่โดดเด่นแต่ก็มีความพยายามในเรื่องนี้เด็กคนนี้มี ไปแอบชอบรุ่นพี่คนหนึ่งซึ่งรุ่นพี่คนนั้นก็คือเป็นแบบรุ่นพี่ที่หล่อมากครับเด็กคนนี้เลย ในเรื่องก็จะพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้เป็นคนที่ดูโดดเด่นขึ้นมาและทำให้รุ่นพี่คนนั้นชอบ
ปิ้นจะถ่ายวิดีโอให้ด้วยถ่ายวิดีโอแบบเนี้ย
แรงบันดาลใจให้
เสร็จแล้วสักพักหนึ่งก็เปลี่ยนไปถ่าย
ยิ่งขึ้นหรืออะไรนะ กิตติน จ้ะ
แต่ก็เลย
กราบเรียนคุณครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนครับ วันนี้นะครับผมปฐมพรดาวงามนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/1จะมาพูดฉับพลันเรื่องติดเกมครับ ปัจจุบันนะครับเกมเป็น สื่อเทคโนโลยีที่เข้ามามีบทบาทต่อ คนทุกคนนะครับ โดยเฉพาะวัยเด็กและวัยเยาวชนครับ ซึ่งทำให้มีการแบ่งเวลาที่ไม่ถูกต้องไปอยู่กับเกมครับ เกมก็มีข้อดีนะครับก็คือเป็นสิ่งที่ช่วยคลายเครียดให้ความบันเทิงกับผู้เล่นนะครับ แต่มันมีข้อเสียครับคือเวลาเราเล่นไปเนี่ยเราก็จะติดมันครับ เมื่อติดมันเราก็ยากที่จะเลิกเล่นมันได้ครับ สิ่งหนึ่งที่ทำให้เราติดเกมคือความสนุกสนานที่มีอยู่ในเกมครับ มันช่วยเราคลายเครียดแต่ทำให้เราติด ดังนั้นเราไม่ควรเล่นเกมนะครับ จนลืมทำสิ่งที่ควรจะทำมากกว่าในเวลานี้นะครับอย่างเช่นตอนนี้ครับพวกเราทุกคนอยู่ในระดับชั้นม.6 ครับ เป็นวัยที่จะต้องสอบต่อหาที่
ละครับ
ก็ เวลาเรากลับบ้านไปนะครับตอนดึกๆครับ เราก็จะไม่มีอะไรทำนะครับเราก็จะต้องเปิดทีวีดูครับ แล้วทีวีก็จะมีละครให้เราดูนะครับ ซึ่งละครแต่ละเรื่องก็จะมีความสนุกมีข้อคิดให้เราแตกต่างกันนะครับ ก็แต่ละช่องก็จะมีละครที่แตกต่างกันไปนะครับ เช่น ช่อง 3ก็
ช่อง 3
ละครเรื่องไหนบ้างล่ะดูอะ
เวียงร้อยดาว
ขวัญได้ดูป่ะ
เวียงร้อยดาว ทองเนื้อเก้าก็ได้
อ๋อหนังทองเนื้อเก้านะครับก็จะ ที่เพิ่งจบไปแล้วก็จะให้ความคิดเกี่ยวกับ การใช้ชีวิตนะครับ ว่า เป็นการเป็นคนดีนะครับเป็นยังไงครับ แล้วก็ ละครแต่ละเรื่องก็จะ
ที่แตกต่าง
กันไปนะครับซึ่งเราก็สามารถจะมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้
ก็จะได้สัมผัสนะคะครอบครัวก็จะมีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายต่างๆซึ่งเราทุกคนก็ควรจะให้ความรัก การดูแลใส่ใจของครอบครัว
สวัสดีค่ะเอาใหม่
สวัสดีค่ะ
กราบเรียน
กราบเรียนคุณครูและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูด ผู้ฉับพลันเรื่องหัวข้อผู้นำค่ะ ผู้นำนะคะเป็นสิ่งที่ทุกคนจะได้เจอในทุกๆช่วงของวัยเรา ตั้งแต่เราเด็กเนี่ยเราอยู่ในบ้านเนี่ยก็จะมีผู้นำครอบครัว ซึ่งอาจจะเป็นคุณพ่อหรือคุณแม่ พอเราโตมาเข้ามาในโรงเรียน เราก็จะมีหัวหน้าห้องรอง หัวหน้าห้อง แม้กระทั่งทำงานกลุ่มเราก็ยังมีหัวหน้ากลุ่ม ค่ะ จนมาถึง ในระดับโรงเรียนนะคะก็จะในโรงเรียนนี้ก็จะมีผอ.เป็นผู้นำค่ะ ต่อมา อาจจะไม่ว่าในสถานที่ไหนๆก็ต้อง
นี่สวยไหมครับ
รูปนี้เหรอ พระอาทิตย์กับพระจันทร์อยู่กันคนละขั้วโลก แล้วก็
ตรงกลางคืออะไรครับ
ตรงกลางนี่ก็เหมือน iPad นะ
เรียบร้อยเลยมันเดินภาพหมดเรียบร้อยแล้ว
ตรงนี้อาจารย์ตรงนี้
ทีวีครับ ตรงกลางคือทีวี
อ๋อเหรอครูมองนึกว่า iPad
มันเป็นค้อนครับ
อันไหนนะ
มันเป็นค้อน
แล้วแต่มุมมองสิครูมองเป็น iPad อะ
อาจารย์สรุป
ทำมาครับ
เอ้ยอย่าพึ่ง อาจารย์สรุปว่าสวยไหมครับ
สรุปแล้ว มันต้องดูว่ามันเป็นลัทธิ แบบไหนอีกนะ
เหนือจริงครับเหนือจริง
อันนี้ถ้ามองโดย จินตนาการของครูเนี่ยนะก็หมายความว่า ทำอะไรก็อยู่กันคนละขั้วโลกเลยอะ
ครับ
สุดขั้วก็คืออยู่คนละขั้วเป็นพระจันทร์กับพระอาทิตย์เนี่ยคือร้อนกับเย็น
ครับ
นะ คนที่ ถ้าเปรียบเหมือนมนุษย์เนี่ยคนที่อารมณ์ร้อนก็ควรจะต้องอยู่
จบไปแล้วครับเพื่อนๆ ซึ่ง คิดถึงกันสิแต่ว่า ในสัปดาห์นี้ครับก็จะมีการสอบแกดแพดในวันเสาร์ที่จะถึงนี้ แน่นอนครับว่าหลายๆ คนคงจะฟิตฟิตกันแล้วอย่างเต็มที่ก็ขอให้สมหวังดังปรารถนาทุกคนครับ และตอนนี้ครับก๊อตก็มีบรรยากาศจากที่ห้องของเราในปัจจุบันนี้ครับมาฝากครับ ไปดูเลยครับว่าเป็นอย่างไร ใช่ไหม โอ้โห ตอนนี้มีการทาสีห้องใหม่ไปแล้วนะครับ ว้า หายไปแล้ว แต่ดูดีขึ้นเลย นี่แอร์ อย่าบอกใครเชียว ผ้าม่านครับ หน้าต่าง โอ้คงไม่ได้เปิดพัดลมอีกนานเลย เปิดแอร์แทนแล้วกันนะ โอ้ข่าวของเรายังอยู่ อีกไม่นานก็ต้องโดนออกแน่ๆ ดึงดึงดึง บอร์ดครับ อันนี้อะไร โมโน ลายมือเติ้ลมีไหม ลายมือมะปราง บูรณาการจินกิจพีรพล ยุวพันธ์ บัคพล สาริศณัฐพงษ์ ดลฤดี กองกนกปานขวัญ คิงดอม ชินกิจพีรพล ยุวพันธ์ สาริศณัฐพงษ์ ดลฤดี กองกนกปานขวัญ ยังไม่ส่งงานกันอีกเหรอ ไม้กวาดห้องเรามีไม้กวาดแบบนี้ด้วยอ่ะ ไม่รู้เศษซากอะไร ที่ยังคงเหลือบ้างเนี่ย เอาละครับ ก็อาจจะไม่ได้กลับมา เรียนที่ห้องนี้กันแล้วเนาะ ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย กรุณาถอดรองเท้า เป็นยังไงบ้างครับ เห็นสภาพห้องและความทรงจำเก่าๆย้อนกลับมาบ้างหรือเปล่า และวันนี้ครับรายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วครับ แน่นอนครับว่าเราอาจจะไม่ได้กลับมาที่ห้องหรือว่าที่โรงเรียนของเราในแบบมาในฉบับนักเรียน แต่เหมือนจะมีการมาเรียนนะกับอาจารย์กิ่งฟ้าภาษาอังกฤษ ติดตามชมได้นะจ๊ะ และวันนี้รายการของเราหมดเวลาลงแล้วครับ ก็ต้องฝากเพื่อนๆติดตามชม เพราะว่ายังเหลืออีกไม่เพียงไม่กี่ตอนเท่านั้นครับ อาทิตย์หน้าเราก็กลับมาชมกับ SMAT5 Diary ตอนที่ 10 ซึ่งก็จะมีบรรยากาศการพูดฉับพลันของเพื่อนๆมาฝากหรือเปล่านะ น่าจะมีครับถ้าก๊อตจำไม่ผิด ส่วนวันนี้รายการของเราลาไปก่อนนะครับ แล้วกลับมาพบกับก๊อตแล้วก็ เพื่อนๆคนอื่นนะครับในเทปหน้านะครับ กับบรรยากาศการสอบแกดแพดรอบที่ 2 ครับ จะเป็นยังไงบ้างวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ